3 2 1 80 100ฟ้าบ โอ้โห ถือว่ากระชับดี 2 1 โอ้โห ระบบที่เขาช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยคุณดูดิ นี่เล็กๆ จริงๆ เดี๋ยวสนามเต็มเขาจะมีโค้งประสิทธิภาพการเบรกบนพื้นแห้ง 2 1 พื้นเปียกอย่างนี้นะ เดี๋ยว 2 1 โอ้โอ้โอ้ลอง NVH เรื่องช่วงล่างเรื่องยางมีส่วนเกี่ยวนะครับไหลไปแบบนี้เลย Mazda เรารู้กันดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดจะถามหาความนุ่มนวลเนี่ย เราลองตรงนี้ดูนะ นะคุณผู้ชม เรื่องช่วงล่างลองเรื่องการใส่โค้งต่างๆ ดูซิ Mazda 2 คันนี้เป็นยังไง นี่แหละคือ character ของรถ Mazda แต่ในแง่ของการนั่งโดยสารเนี่ยก็100กว่าโลนะ แล้วก็อัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ยเนี่ย ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่สนามทดสอบแอทริกเลยนะ ถือว่าเป็นสนามทดสอบแห่งชาตินะฮะที่เรียกได้ว่ามีมาตรฐานสูงมากๆ เขาบอกว่านะฮะได้อันดับ 11 ของโลกเลย แล้วก็เป็นอันดับ 1 ของอาเซียนนะครับแล้วก็เป็นรองแค่ญี่ปุ่นณตอนนี้เท่านั้นเลยนะครับมีหลาย station การทดสอบมากๆเลย แล้ววันนี้เราถือว่าเป็นสื่อมวลชนกลุ่มแรกที่ทางสนามเนี่ยเปิดมาให้ กลุ่ม Mazda เนี่ยได้มาลองขับกันนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ แล้ววันนี้เราอยู่กับตัว Mazda 2 Model Year 2023 นะครับ เป็นตัวซีดานรุ่น 1.3S หรือตัวกลางนั่นเอง หน้าตามีการเปลี่ยนใหม่ แต่ล้อเนี่ยยังเป็นล้อเดิม ซึ่งความคุ้มค่าของตัว Model Year 2023 เนี่ยนะฮะเขามีการเพิ่มเติมออปชันหลาย ๆ อย่าง ในตัวเริ่มต้นให้มันคุ้มมากขึ้น เช่น ระบบ iActive Sense นะฮะ Dynamic Radar Cruise Control อย่างเงี้ยให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสมัยก่อนจะมีแค่ Cruise ใช่ไหมอันเนี้ยมีมาให้แล้ว แล้วก็เรื่องของระบบอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็จัดเต็มนะครับ ผมถือว่าเขาอาจจะเป็นรุ่นที่แบบปลายโมเดลแล้วแหละ เลยใส่ออปชันมาให้เต็มนะครับ ซึ่งวันเนี้ยเราน่าจะอยากทราบกันว่าตัว Model Year 2023 เนี่ย Mazda ตัวซีดานที่ผมได้คิววันนี้พอดีเนี่ยช่วงล่างจะเป็นยังไงนะครับ และที่สำคัญอยู่ในสนามแบบนี้เราสามารถทดสอบได้แบบจัดเต็ม ซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัว lane change แล้วก็เป็นตัว slalom ซึ่งเราจะได้ลองดูซิว่าช่วงล่างเขาเนี่ยเวลาขับขี่ด้วยความเร็วสูง เวลาเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงเนี่ยมันจะสามารถนะฮะ stable ตัวรถได้ขนาดไหน นะครับโอเค อย่างที่บอกนะว่าทริปนี้นะฮะเขามี Mazda มาครบทุกรุ่นเลย แต่พอดีเราได้คิวตัวนี้นะ เป็นตัว Mazda 2 ซีดานตัว 1.3S ราคาค่าตัว 680,000 บาทนั่นเองนะครับ ก็น่าสนใจมากออปชันเนี่ยถือว่ามีในระดับหนึ่งแต่แค่อาจจะไม่ได้เต็มเท่าตัวสปอร์ตหรือตัวท็อป นะตัว SP เนี่ยหน้าตาจะเป็นอีกแบบหนึ่งลวดลายล้อจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เนี่ยล้อเดิมแต่หน้าตาใหม่ แต่ตัวเริ่มต้นเนี่ยผมมองว่าก็น่าสนใจ แต่ตัวเริ่มต้นนะจะได้ล้อที่เป็นฝาปิด แต่ผมมองว่าตัวเริ่มต้นกลับสวยที่สุดนะตอนนี้ โอเคผู้ชมนะก่อนเราจะไปลองขับกันไปลองทดสอบแบบจัดเต็มกันเดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 1.3 ลิตร ไม่มีเทอร์โบ 93 แรงม้าที่ 5,800 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดสูงสุดเนี่ย 123 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาที เกียร์เขายังเป็นตัวอัตโนมัติที่ไม่ใช่ CVT อยู่เป็น Torque Converter อยู่ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า feel การขับขี่สนุกเหมือนเดิมแน่นอน มี feel ที่แบบว่ามีการ change เกียร์เปลี่ยนเกียร์เหมือนเดิมนะครับ รถยนต์คันนี้ขับเคลื่อนล้อคู่หน้า ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson strut ด้านหลังเป็น torsion beam ส่วนเรื่องของการรองรับน้ำมันคันนี้รองรับสูงสุดคือ E20 เหมือนเดิม อยากไปดูนะฮะรายละเอียดการเปลี่ยนเนี่ยย้อนกลับไปดูได้ผมพารีวิวคันนี้มาแล้ว ครั้งเนี้ยผมจะพามาลองขับกันว่า การทดสอบในสนามคันนี้จะเป็นอย่างไรแล้วก็หน้าตาเป็นยังไงบ้างอ่ะหน้าตาคร่าวๆแบบนี้ ไฟหน้าเหมือนเดิมนะครับ Daytime Running Light เป็นดวงตรงนี้ แล้วก็ยังไม่ใช่ LED เต็มระบบนะครับไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้ปกติ รวมไปถึงกระจังหน้าตรงนี้ทึบมาให้แบบนี้เลยเขาบอกว่าเป็นดีไซน์ New Wave ตัวใหม่นะก็จะรู้สึกว่ามันมีความเหมือนเป็นรถไฟฟ้าใช่ไหมแต่จริงๆยังไม่ใช่ ยังไม่มีตัวเลือกที่เป็นรถไฟฟ้านะครับบัมเปอร์ด้านล่างตรงนี้คล้ายๆเป็นหนวด หรือบางคนก็จะบอกเป็นปากเบะอันนี้แล้วแต่มุมมอง แต่ผมมองว่ามันก็อาจจะดูสปอร์ตขึ้นในมุมมองบางคนนะ แต่ถ้าเกิดอยากเอาสปอร์ตสุดจริงเนี่ยคุณจะต้องไปตัว SP ตัวล้อคุณผู้ชม ล้อลวดลายเดิม สีเดิม แล้วก็สเปคต่างๆเหมือนเดิม 185 65 R15 แบบนี้นะครับกรุภายในก็คุมมาอย่างดี จริงๆ Mazda เนี่ยเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่เรื่องของ detail แล้วก็รายละเอียดเนี่ยผมว่ามาดีนะฮะฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยว คันนี้ยังไม่มีกล้องรอบคัน กล้องรอบคันจะมีเฉพาะตัว SP เท่านั้นนะครับ แล้วก็ดิสเบรกคันนี้ก็ยังไม่ใช่นะครับ ด้านหลังนะดิสเบรก4ล้อจะมีเฉพาะตัวท็อปดีเซลเท่านั้น และนี่คือตัวถังของความเป็นซีดานนะท้ายจะสั้นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีตัวไล่ฝ้านะครับ มีไฟเบรกที่ 3 มีตัวสปอยเลอร์ แล้วก็ไฟท้ายเหมือนเดิมนะครับ โลโก้ Skyactiv G นี่โลโก้ Mazda ไอ้ตรงนี้เขาเสริมเข้ามานะมีสปอยเลอร์ที่มันรู้สึกว่ามันเต็มมากขึ้น กล้องด้านหลังมีมาให้ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ 4 จุด และบัมเปอร์ด้านล่างตรงเนี้ยเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะปลายท่อมีการคลุมมาให้อย่างดีนะครับผมถือว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งนะ นี่เห็นปะหน้าตาดูดีส่งมาดูดีเลยนะทีนี้ผู้ชมเดี๋ยวเราพาไปลองขับกันว่าเป็นยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หลายคนอยากทราบนะครับ Mazda 2 คุณได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วบางคนบอกมันดูหรูขึ้นนะแต่จริงๆมันคือดีไซน์แบบเดียวกันกับ Volvo นั่นแหละนะฮะอันนี้มีล็อกรถปลดล็อกนะฮะแล้วก็เปิดฝาท้ายกดค้างได้ แต่จะเป็นฝาท้ายที่เป็นแบบการปลดสลักเฉยๆนะครับไม่ได้เป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้าแต่อย่างใดเราก็ไปปิดก่อนเดี๋ยวเราลืมโอเคเราเข้าไปดูข้างในกันนี่ปลดล็อกปึ้งเข้ามานะครับภายในเนี่ยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว S หรือว่าตัวอะไรนะครับก็จะมีการเปลี่ยนเรื่องแดชบอร์ดนะครับตัว S เนี่ยเบาะนั่งเป็นหนังสังเคราะห์แล้วก็ขอบด้านข้างเป็นตัวผ้านะพวงมาลัยเป็นดีไซน์เดิมแล้วก็เราเข้ามาดูภายในกันแดชบอร์ดตรงนี้ผู้ชมมีการเปลี่ยน detail คือแต่ก่อนจะเป็นลวดลายนะฮะที่เป็นการบุหนังบุอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาเป็นครั้งเนี่ยมันกลายเป็นว่าสีแบบพาสเทลแบบนี้เลยเฮ้ยก็ดูสวยดีนะ ดูแปลกตาดีนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทรถกันดูซิว่าหน้าจอแล้วก็เรื่องของนะฮะฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเป็นไงนะเหยียบเบรกนะฮะกดปุ่ม 3 2 1 นี่นะครับ จอกลางเหมือนเดิม Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้านล่างตัวนี้เป็นระบบปรับอากาศแบบออโต้ด้านล่างนะฮะมีตัว Wireless Charge มาให้นะฮะถ้าเป็นตัวเริ่มต้นไม่มี แล้วก็ความเป็นเครื่องเบนซินเนี่ยจะมีโหมดปกติและโหมดสปอร์ตนะครับ Command Center มีมาให้เหมือนเดิม แล้วก็เบรกมือไฟฟ้ายังไม่มีเหมือนเดิมนะครับพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นก้านแบบนี้สามารถ shift เกียร์เองได้ด้วยมี Paddle Shift นะส่วนชุดมาตรวัดเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ประมาณนี้ โอเคคุณผู้ชม เราพาทัวร์คร่าวๆแบบนี้ถ้าอยากดูเจาะลึกย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะฮะที่ขาดไม่ได้เลย เปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้ Raw Essenso กาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุด หาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้า เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกล้อง แล้วไปทดสอบใน station นะของ Mazda ที่เขาจัดให้กันดูซิว่า0ถึง100เป็นไงนะครับ Dynamic Handling ต่างๆ เป็นยังไง การเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง การเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูง การ slalom เป็นยังไงนะรวมไปถึง ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวเราจะถ่ายการขับจริงบนถนนให้ดูด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนมุมกล้องแล้วไปลองขับกันครับ เราได้ลองทดสอบจัดเต็มแล้วนะฮะ ทั้งเรื่องอัตราเร่ง ทั้งเรื่องhandling เปลี่ยนเลน lane change เดี๋ยวดูซิว่าช่วงล่าง Mazda 2 ตัว Model Year 2023 เนี่ย อันนี้ตัวซีดานต้องบอกกันนะ ไม่ใช่ตัว hatchback character การขับขี่เนี่ยมันแตกต่างกันเล็กน้อยอยู่แล้วนะครับ ด้วยความที่ดีไซน์ sizing ตัวซีดานเนี่ยเขามีท้ายนะครับ เรื่อง feel การขับขี่เป็นไง เดี๋ยวเราลองจัดเต็มให้เลย station 0ถึง100นะ ผมจะกดเต็มเลยนะในโหมดปกตินะฮะยังไม่ใช่โหมดสปอร์ตเดี๋ยวอีกรอบนึงอาจจะลองโหมดสปอร์ตให้ดูป้าย 3 2 1 ไป 40 50 60 70 80 90 100ประมาณนี้นะครับชะลอ โอเคนะคือ จริงๆตัว Minor Change หรือ Model Year 2023 เนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรหรอกนะฮะแค่มีการตกแต่งเพิ่มเติมแล้วก็เพิ่มความคุ้มค่าให้มันน่าสนใจมากขึ้นแค่นั้นเองลองเข้าโค้งตรงนี้ดูนะ ไป นี่เล็กๆจริงๆเดี๋ยวสนามเต็มก็จะมีโค้งยาวๆแบบเนี้ยประมาณ4โลให้ลองด้วยโอ้โหดู handling เขา ถนนเขาดีด้วยแหละนะฮะ ถนนเขาดีด้วยแหละไปต่อเลยนะฮะ โอ้โหสนุกว่ะคือต่อไปถ้าเกิดเรามีรถยนต์เนี่ยมาลองทดสอบที่เนี่ยผมว่าน่าจะเฟี้ยวไม่น้อยเลยนะฮะอาชะลอลงนิดนึงความเร็วประมาณที่เขากำหนดนะ50ไปฟ้าบ โอ้โห ขวาซ้าย ขวาโอ้โหคุณดู ถือว่ากระชับดี อ่ะขึ้นนี้ขึ้นมาตามที่เขากำหนดนะครับ lane change นะ3 2 1โอ้โหช่วงล่าง feel นะฮะ ระบบที่เขาช่วยเหลือการขับขี่นะคุณดูดิ คือเราลองอย่างนี้ให้ดูเพราะอะไรเพราะว่าในเคสถ้าเกิดขับบนถนนจริงแล้วมันมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยนะครับเราสามารถหักหลบสิ่งกีดขวางหรือหลบรถหลบจักรยานยนต์อะไรต่างๆนานาได้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวขานี้นะเราจะลอง0 ถึง 100ในโหมดสปอร์ตนะครับว่ามันต่างกันขนาดไหน ไป อันนี้เบาๆไปเลี้ยวตามโค้งเข้าไป เนี่ยผู้ชมคือถ้าเกิดเราได้เอารถมาเนี่ยมาลองในหลายๆรุ่นนะมาเปรียบเทียบกันนะคุณจะได้รู้เลยว่า character รถแต่ละคันนะเป็นไงโหมดสปอร์ตแล้วนะ โหมดสปอร์ตแน่นอนนะครับอัตราทดต่างๆมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปลองดูกันว่า เร็วขึ้นหรือเปล่านะแต่เมื่อกี้โหมด normal 0 ถึง 100 Mazda 2 Model Year 2023 ในโหมดสปอร์ต 3 2 1 30 40 50 60 70 80 90 100ประมาณนี้ โอ้โหเรียกได้ว่าก็เหมือนเดิมคือ character การดึง0ถึง 100อย่างเงี้ยไม่ได้รวดเร็วนะฮะโอเคนี่คือ station ทั้งหมดของ กรุ๊ปแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองอีกทีหนึ่งนะเขามีอีกหลาย station เลยนะครับว่าคุณอยากจะลองแบบถนนเปียกถนนแห้งหรืออย่างไร
สี่มาได้เลยครับ
โอเคผู้ชม station นี้นะฮะ
สองรอบนะครับท่านละสองรอบ
เดี๋ยวเราไปลองเรื่องของการเบรกบนพื้นเปียกลองเรื่อง NVH ก็คือ เสียงรบกวนเข้าห้องโดยสารนะครับด้วยสนามที่เขาจำลองมาอันนี้บอกเลยว่าละเอียดมากๆเดี๋ยวไปลองดูนะครับตอนนี้เบื้องต้นจะออกตัวด้วยความเร็วประมาณ80แล้วเดี๋ยวเบรกบนพื้นแห้งก่อนแล้วก็จะเลื่อนกลับมานะเป็นเบรกบนพื้นเปียกตรงนี้นะครับไปดูกัน
สี่จอดรอที่จุดสตาร์ทก่อนนะครับ
ครับอันนี้ไป80อันนู้นไป40นะครับเดี๋ยวออกตัว80แล้วก็ลองเบรกดูนะนี่มีการรดน้ำอยู่ตลอดแบบนี้นะครับจำลองการขับขี่แบบฝนตกออกตัวนะ3 2 1ไป80
เลข3วนมารอบ2ได้เลยนะครับจอด
แล้วเดี๋ยวเบรกหนักตรงนู้นนะผู้ชมดูซิว่าประสิทธิภาพการเบรกบนพื้นแห้งเป็นไง
ถอยหลังได้เลยนะครับ สองรอบไหมครับ
80 3 2 1
น่าจะขับสองรอบวนกลับมาได้เลยนะครับวนกลับมาได้เลย
นี่คุณดูดิ ก็จะมีไฟฉุกเฉินแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าระบบมาตรฐาน safety ของเขาเนี่ยนะฮะมันขึ้นแบบนี้อยู่แล้ว นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปในความเร็ว
ครับ
40นี่แป๊บหนึ่งนะ คือปกติระบบพวกนี้มีอยู่ในรถญี่ปุ่นทั่วไปอยู่แล้วนะครับเวลาเบรกหนักเวลาอะไรเงี้ยนะฮะไฟฉุกเฉินก็จะขึ้นแบบนี้เป็นปกติ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่40นะ40นะ เนี่ย พื้นเปียกอย่างนี้นะเดี๋ยวผมจะลองเบรกดูนะคุณผู้ชม3 2 1โอ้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 ลื่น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 นี่ เห็นป่ะ ระบบช่วยดึงไว้เยอะเลย เนี่ย feel มันจะแตกต่างกันเมื่อกี้เลยเห็นป่ะด้วยพื้นผิว
สองเชิญที่จุดจอดได้เลยนะครับ
นะครับด้วยการลดน้ำมาแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกไงว่าเวลาขับผ่านฝนตกหรืออะไรเงี้ยอย่าขับเร็วแล้วก็ถ้าเกิดมันมีจังหวะที่ต้องเบรกหนักเนี่ย
หมายเลข5เตรียมตัวนะครับหมายเลข 5
นะครับเตรียมระยะเวลาด้านหน้าเหลือให้มันเยอะกว่าพื้นแห้งปกตินิดหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไหลตรงนี้ไปต่อ ฟ้าบเข้ามา ตีวงมาตรงนี้นะฮะสามารถไปที่ความเร็วประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เตรียมตัวนะครับพร้อมแล้วมาได้เลยนะครับหมายเลข5
ไป80นะ ไม่ถึง80แต่ก็เนี่ยพอรู้สึกเหมือนกัน ประมาณแบบนี้นะฮะแบบนี้แบบนี้อ่ะ ชะลอนิดนึง แล้วก็กลับ ไปในส่วนของลอง NVH นะครับลองเรื่องของเสียงรบกวนเข้าห้องโดยสารนะครับมันจะเป็นพื้นแบบ
5 จอดที่จุดจอดรอก่อนนะครับ
สลับแบบนี้ โอเค ตรงเนี้ยไหลไปที่ประมาณเขาบอกว่า
ธงนะครับ
ประมาณ30นะ30ถึง40ลองดูซิว่า พอมันเจอพื้นที่มันเป็นรอยต่อถนนอย่างเงี้ยนะฮะมันจะเข้ามาขนาดไหนอ่ะผมขอ40แล้วกันจะได้ลองดูซิว่า ขับเร็วๆแบบเนี้ย เรื่องช่วงล่างเรื่องยางมีส่วนเกี่ยวทั้งหมดนะครับไหลไปแบบนี้เลยคุณดู โอเค อีกหนึ่งรอบนะครับบนไป
หมายเลข4รอบ2เชิญได้เลยนะครับ
ครับ อันนี้เหยียบเต็มร้อยเลยนะแล้วไปลองเบรกตอน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้านหน้านะครับในพื้นแห้งไป3 2 1 40
พี่ต้อมมาได้เลยครับพี่ต้อมจอดรอเลย
60 80เนี่ยคุณดูดิ เห็นป่ะ นี่คือพื้นแห้งนะ เนี่ยเห็นป่ะ ไฟฉุกเฉินขึ้นแบบเนี้ย โอ้ถือว่าโอเคมากนะรถนิ่ง ด้วยความที่เขามี GVC ด้วยความที่เขามีการ setting ช่วงล่างที่ Mazda เรารู้กันดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดจะถามหาความนุ่มนวลเนี่ยอาจจะเป็นรอง Honda หรืออะไรก็ตามใช่ไหมแต่เวลาคุณขับขี่แบบเนี้ย ความไว้เนื้อเชื่อใจมันดีกว่านะครับ แล้วก็เรื่อง balance ตัวรถเรื่อง sizing ที่มันอาจจะเล็กกว่าชาวบ้านเขา มันได้เรื่อง driving dynamic ที่ดีแบบนี้นะ ไปที่ 40 ต่อแบบนี้ เดี๋ยวดูนะ เมื่อกี้ผมเบรกหนึบเลยใช่ไหมดูตอนพื้นเปียกหน่อยนะ 3 2 1นี่สไลด์สไลด์เห็นป่ะ <laughs> นะฮะชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถรู้ได้เลยว่า ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆเป็นไง แล้วก็อย่างที่บอกนะย้ำอีกทีหนึ่งพื้นแบบเนี้ยยางเนี่ย ก็มีส่วนนะฮะเรียกได้ว่า เกิน 60-70%เลยนะครับ ถ้ายางดอกไม่มีเนี่ยผมบอกเลยนะ ไม่ได้เบรกอย่างนี้นะ สไลด์เลยอ่ะเป็นรถ drift เลย นะครับยางมีส่วนช่วยเยอะมาก
โทษนะครับอ๋อพี่แหม่มรอบสองใช่ไหมครับพี่แหม่มรอบสอง
ๆอ่ะไปตรงนี้กันต่อ take ไป
พี่แหม่มรอบสองนะครับรอ
60 เนี่ย 80 โอเคนะ ผมว่าการเก็บเสียงของ Mazda 2 เนี่ย ครับ เช่นเดียวกันตรงนี้ก็เรื่องยางก็มีผลเยอะ ถ้าเป็นยางที่แรงดันลมยางเยอะ แล้วก็เป็นยางเก่าที่ยางแข็งแล้วอ่ะ ยังไงเสียงก็ดังกว่าเนี่ยเขาเป็นยางใหม่รถใหม่เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆนะครับ อันนี้ขอ แอบใช้ความเร็วสูงนิดนึงแล้วกันเมื่อกี้ 40 ใช่ไหมขอลองสัก 50 นะดูซิว่ามันสะเทือนได้ดังเข้ามาขนาดไหนนะครับอ่ะประมาณ 50 นะ ไป โอ้โห นะฮะ อ่ะประมาณนี้ก็ถือว่า Mazda 2 ถ้าเทียบกันใน segment แล้วนะฮะ เป็นรถเล็กที่ ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะ เรื่อง dynamic การขับขี่ เรื่องการเบรกบนพื้นแห้งพื้นเปียก แล้วก็เรื่องของ การควบคุมตัวรถต่างๆนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปเจอ station สุดท้ายนะครับ เขาให้ลองเป็นแบบ gymkhana กันดูซิว่าการควบคุมตัวรถมันจะเก่งขนาดไหน ไปนะผู้ชม เราลองตรงนี้ดูนะ ดูนะผู้ชม โอ้โห เกินนิดนึง
โค้งสุดท้ายชูดมาเต็มเต็มชูดมาเต็มเต็มมาตรงเบรกตรงนี้เลย โอเคอ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวข้ามไปฝั่งนู้นครับ
โอเคผู้ชมนี่เราลองเต็มนะ ลองเต็มนะ อันนี้จับเวลาจริงแล้ว โอเค ไปครับ
พร้อมแล้วสตาร์ทได้เลยครับ
3 2 1 ไป คุณลอง handling ดูนะ ลองเรื่องช่วงล่าง ลองเรื่อง การใส่โค้งต่างๆ ดูซินะฮะว่า Mazda 2 คันนี้เป็นยังไงนะครับ คล้ายๆจิมคาน่าผู้ชมนะฮะ เราเรียงไป เราไล่ไป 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 คุณดูนะ โอ้โห มันคล่องตัวว่ะ
แนบตรงมาชิดป้ายขาวก่อนนะครับแล้วปุ๊บ ยูเทิร์นกลับมาตรง โอเคเรียบร้อยครับ
คือช่วงตอนต้นนะฮะเราพามาทดสอบในสนามที่เรียกได้ว่าโอ้โหเพิ่งมากันครั้งแรกแล้วก็ Mazda เนี่ยเป็นทริปที่ โอ้โหเขาเรียกว่า VIP มากๆมาเปิดสนามกันเลยนะครับเป็นทริปค่ายรถยนต์ที่พาสื่อมวลชนมาค่ายแรกของสนามเช่นเดียวกันนะครับผมมองว่าสนามแห่งนี้นะฮะในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดมีความครบครันมากขึ้นกว่านี้หรือว่าเสร็จแบบ 100% เนี่ย น่าจะเป็นอีกหนึ่งสนามที่เราจะได้มาบ่อยแน่นอนเพราะว่าการที่เขาสร้างสนามนี้ขึ้นมานะครับทั้งเรื่องของพื้นถนนทั้งเรื่องของ การดีไซน์ต่างๆนะครับมันเหมาะสมกับการทดสอบรถทดสอบยางทดสอบเบรกมากๆเลยนะครับแล้วก็เมื่อกี้เราได้ลองเรื่อง0ถึง100ลองให้ดูแล้วนะครับก็เห็นแล้วนะครับว่า Mazda 2เนี่ยอาจจะไม่ใช่รถที่แรงหรือเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าใน segment เนี่ยก็ต้องยกให้ City Turbo หรือ Almera Turbo นะครับเขา 1.0 แต่เขาโคตรแรงจริงแต่จุดเด่นของ Mazda ก็ยังคงเป็นจุดเด่นเหมือนเดิมคืออะไรคือ driving dynamic นะการเซ็ตพวงมาลัยของเขาที่เน้นความสปอร์ตแบบนี้คุณดูดิระยะฟรีมีเล็กน้อยนะแต่พอเราหักเยอะขึ้นไปเนี่ยมันก็ไปตามสั่งใช้ได้แล้วก็ไม่ได้ขับยากนะครับและเนี่ยกระเด้งกระดอนแบบนี้นะฮะนี่แหละคือ character ของรถ Mazda นะฮะช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam ที่เขาจะเน้นเซ็ตช่วงล่างแบบ firm แบบกระชับแบบเนี้ยแต่ในแง่ของการนั่งโดยสารเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สุนทรีมากมายนักเทียบตรงๆเลยนะฮะกับ Honda City จะแฮชแบ็กหรือซีดานหรือว่า Almera เนี่ยถ้าเกิดคุณเน้นนั่งโดยสารเบาะโดยสารตอนหลัง Mazda 2 ทำได้ดีไม่เท่า City หรือ Almera นะครับก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วกันว่าซื้อมาเพื่อเน้นขับนะเน้นนั่งตอนหน้ากับคนขับอะไรประมาณเนี้ยผมว่าโอเคอยู่แต่นั่งตอนหลังเนี่ยถ้าเกิดคุณสรีระไม่ได้ตัวใหญ่มากก็พอนั่งได้แต่แค่มันมีข้อเปรียบเทียบไงในราคาประมาณเนี่ยนะครับ5 6 7 แสนเนี่ย ถ้าจะเอาสบายจริงผมยังคงยกให้ Honda City นะที่ legroom มันเหลือเยอะ headroom มันเหลือเยอะจริงนะครับแล้วก็ความโปร่งความอะไรเงี้ยมันโอเค แต่ City ก็ยังสู้คันนี้ไม่ได้ตรงที่ driving dynamic นะครับช่วงล่างพวงมาลัยความสนุกสนานในการขับขี่ผมว่า City ยังเป็นรอง Mazda นะครับทีนี้แหละคุณผู้ชมที่เราไปลองมา0ถึง100ลองเรื่อง slalom นะครับลองเรื่องการเบรกหนักๆเนี่ยให้ ABS ทำงานทั้งทางแห้งทางเปียก นะครับก็ยังคงเป็นรถที่ stability เนี่ยนะครับอาการ body roll เนี่ยน้อยมาก เบรกหนักๆเนี่ยอาการส่ายไม่มีเลยนะจะเป็นพื้นแห้งหรือพื้นเปียกเนี่ยรวมไปถึงเรื่องของ การเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูง การหักหลบ lane change นะฮะอะไรเงี้ยมันมาพร้อมความกระชับฉับไวแล้วก็มั่นใจได้ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกนะว่า ซื้อมาเพื่อเน้นขับ ไม่ได้เน้นนั่งนะฮะโดยสารมากมายนักนะครับผมว่าตอบโจทย์แล้วก็ตอนเนี้ยแม้ว่าการทำตลาดของ Mazda 2 โมเดลเนี่ย ทำลากมา 7-8 ปีแล้วนะครับก็ถือว่ายาวนานมากนะ จะมีการแต่งองค์ทรงเครื่องเล็กน้อยใน model year ใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับผมมองว่าสิ่งที่เขาน่าสนใจณตอนนี้คืออะไรคือออปชันเขาใส่มาให้เต็มมาก ก็คืออาจจะแบบรุ่นทิ้งท้ายปลายโมเดลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นรุ่นเดียวที่ได้เบาะนั่งโดยสารนะฮะคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้าและมี memory มาให้ 2 ตำแหน่ง ซึ่งคู่แข่งไม่มีใครมีเลย นะครับแต่สิ่งที่ยังต้องเปลี่ยนและต้องปรับเนี่ยผมมองว่าตัว Airbag ระบบความปลอดภัยมาตรฐานขั้นพื้นฐานเนี่ยคันนี้ Airbag ยัง 2 ลูกอยู่นะในขณะที่ Toyota Yaris a t i v เนี่ย7แล้ว นะครับรุ่นอื่นๆก็ 6 เห็นไหมผมมองว่าอันเนี้ยคือเราอาจจะแบบ ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องมา ใช้งานหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดมันมีเหตุเกิดขึ้นมามันมีความอุ่นใจมากขึ้นนั่นเองนะเพราะคันนี้มันมีแค่ 2 ใช่ไหมแต่ในตลาดเนี่ยสองใบเนี่ยก็ยังมีในส่วนของตัว Mitsubishi Mirage Attrage แล้วก็ตัว Suzuki Swift นะครับก็ยังมีอยู่ยังมีเพื่อนอยู่ไม่ใช่ว่าล้นๆแค่คนเดียวนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันผมมองว่าถ้าเกิดคุณซื้อมาเน้นขับนะฮะเน้น driving dynamic ที่ดีๆอย่างเงี้ยพวงมาลัยช่วงล่าง firm ๆกระชับ แล้วก็ แม้ว่าจะเป็นตัว S อันนี้ไม่ใช่ตัวท็อปนะแต่สิ่งที่ได้มาผมว่าโอเคคืออะไร blind spot นะครับแจ้งเตือนโหมดแบบสายตาแล้วมันมีการเรืองแสงหรือว่าการกระพริบอะไรเงี้ยมันดูsmooth มาดูพรีเมียมแต่แค่คันเนี้ยมันจะสู้ตัวท็อปไม่ได้ตรงที่ไม่ได้มีกล้องรอบคัน นะครับแล้วก็เรื่องของตัว Adaptive Cruise Control ยังไม่มี ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะมี Adaptive Cruise Control นะหรือ Mazda เขาเรียกว่าMazda Radar Cruise Control นะครับล็อกความเร็วแปรผันตามข้างหน้า model year ใหม่เพิ่มเติมมาแล้วแต่ก่อนไม่มีครั้งนี้มีมาให้นะครับก็หลักๆ โดยรวมประมาณนี้แล้วก็ขอแชร์นิดนึงวันนี้เราขับมา ปล่อยตัวที่ ดาวินคาเฟ่นะครับ ขับมาที่ฉะเชิงเทรานะฮะสนามชัยเขตเนี่ยเป็นสถานที่ทดสอบทริปวันนี้เราขับมาทั้งหมด100กว่าโลนะแล้วก็อัตราบริโภคน้ำมันเฉลี่ยเนี่ยเราขับแบบประมาณนี้แหละไม่ได้มี0ถึง100แต่ในสนามนี่มีช่วงที่เราเปลี่ยนเลน มีช่วงที่เราแบบใช้อัตราเร่งความเร็วสูงๆเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้ผมได้ที่ 15.5 กิโลเมตรต่อลิตร ผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมไม่ได้ไปเข้า track ผมขับใช้งานปกติอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 17 ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการเดินทางไกลวิ่งเป็น100โลนะครับประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเราใช้งานในเมืองแล้วก็ เบรกวิ่งเบรกวิ่งอยู่อย่างเงี้ยก็จะลดทอนลงมานะครับก็จะอยู่ประมาณ 14-15 ซึ่งก็ถือว่าใช้ได้ เพราะว่าเอาจริง character ของรถ Mazda ไม่ได้เป็นรถที่เครื่องแรง0ถึง100เนี่ยก็ถือว่ากลางๆอ่ะค่อนไปทางเกือบจะอืดด้วยซ้ำไปนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเอาตัวดีเซลเนี่ยมันจะมาแบบลุกโหดแล้วก็สนุกเลยนะครับก็หลักๆโดยรวมประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวมีโอกาสผมจะเอาทั้งเบนซินและก็ดีเซล อยากชมรีวิวเจาะลึกรุ่นไหน รุ่นย่อยไหน เป็นพิเศษมาคอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมอ่านหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ list แล้วก็ยืมมาให้ทุกคนชมกัน นะครับก็ชื่นชอบประการใดกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปกับ New Mazda 2 1.3S Model Year 2023 ราคาค่าตัว 680,000 บาทคันนี้นะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอด สวัสดีครับ